สวัสดีครับช่อง Srisukclassic ครับช่องนี้ที่มีแต่รถสวยๆครับ วันนี้เรามาเจอกับ หัวลาก Scania ครับ รุ่นฮอตฮิตของเราครับ นี่ครับตัวนี้ เป็นเจ้า P410 ครับคันนี้เป็น P410 นะครับ แล้วก็มากับสีสันที่โอ้โห จะบอกว่าไงดีครับเนี่ย สุดๆจริงๆครับคันนี้สีสัน นี่ครับคันนี้โอ้โห นี่ครับด้านข้างเขา ทีมงานสภาพันธ์นะครับสภาพันธ์ ทีมงานนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับหนึ่งคันเป็นรถคันสีแดงครับ คันนี้เป็นสี ผมเรียกไม่ถูกแล้วครับว่าสีอะไร สีเขียวตองแล้วกันนะครับสีเขียวตองแล้วกันนะครับเนี่ย แต่เราดูรวมๆ ด้านคงด้านข้างกันก่อน นี่ครับ นี่ด้านข้างเขา นะครับ ทำสีมาทั้งหมดเลยครับเนี่ยทั้งบางหูบางครัวล้อทำสีครบหมดเลยครับ มีลวดลายสติ๊กเกอร์มาเต็มเลยครับคันนี้ นี่ครับคันนี้ก็เป็นเจ้า P410 ก็เป็นรุ่นถุงลมครับรุ่นถุงลม นะครับ ตัวหางก็ สีเดียวกับตัวหัวเลยครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราเดินมาทางนี้แล้วเราก็ไล่ดูจากด้านหลัง ของตัวรถไปก่อนเลยครับนี่ครับไฟท้าย รถไฟทงไฟท้ายครับไฟท้ายเขาไฟท้ายของเจ้า P410 นะครับ ข้างล่างก็มีผ้าใบเขียนคำว่า Scania ด้วยครับนะครับแบบนี้ นะครับ บางคนท้ายก็มีสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด ตัวกันด้านข้างครับตรงกันถังน้ำมันนะครับนี่ ทีมนี้ก็ต้องเขียนว่าเจเลสสั่งลุยครับ นี่ครับโลโก้ เจ้านกกริฟฟินครับ โลโก้ของ Scania เขานะครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้ อันนี้ครับนี่ ทีมนี้ก็จะติดแบบนี้ทุกคันเลยครับเนี่ยเจเลสสั่งลุยนะครับ แบบนี้ อันนี้พิเศษกว่าตรงที่ว่านี่ครับนี่ อันนี้เขามีโลโก้แล้วนะครับ โลโก้บริษัทเขาจะเป็นแบบนี้ครับเป็นสัญลักษณ์เป็นแบบเหลี่ยมๆแบบนี้ครับ เป็นของหจก.สภาพันธ์ทรานสปอร์ตนะครับนี่เบอร์ติดต่อ นะครับ อันนี้ แล้วก็ติดสติ๊กเกอร์สภาพันธ์ทรานสปอร์ตมาด้วยนะครับ สีสันแวบเลยครับสีสัน เจ้า P410 คันนี้ก็จะมีฝาโค้งฝาครอบล้อมาให้ด้วยนะครับเนี่ย ฝาครอบล้อมาให้ด้วยนะครับ นี่ครับหน้ากระจังก็ แต่งชุดแต่งมาแล้วครับ ใส่ตัวชุด โครเมียมมาด้วยครับใส่โครเมียมมาด้วยนะครับนี่ ตัวคิ้วตัวนี้ก็ปกติก็จะเป็นสีเทาๆดำๆนะครับตัวนี้ก็แต่งเป็นโครเมียมมาด้วยนะครับแต่งโครเมียมมาแล้ว นะครับ นี่ครับ โลโก้ความแรง P410 นี่ก็โลโก้ Scania ครับ ไฟหน้าครับ โอ้ สีสันสดจริงๆครับนี่ วิ่งไปไหนนี่ก็เด่นได้ไกลเลยครับ ทีนี้จะมีสีฟ้าอีกนะครับเนี่ยสีฟ้าสีชมพูอีกนะครับ นี่กระจกมองข้างก็ ใส่สีมาแล้วครับ สีเดียวกับตัวรถเลย นะครับนี่ อันนี้ด้านขวาด้านคนขับ นะครับ นี่ครับ ตัว P410 ก็จะมีตัวนี้ครับ บ่งบอกว่าเป็นรุ่นถุงลมนะครับแบบนี้ นี่ครับรถอีกคันถอยออกไปพอดีเลยคราวนี้เลยเด่นเลยครับคราวนี้เลยเด่นเลยนี่ครับ สวยมากๆเจ้า P410 ของเรา นี่ครับเจ้า SCANIA P410 ครับกัปตันเดินไปขึ้นรถแล้วครับ กัปตันพร้อมจะเดินทางไปหาดใหญ่แล้วครับ หาดใหญ่นคร นี่ครับโอ้โห เมื่อก่อนพี่เขาก็ขับ306นะครับ คราวนี้ก็ได้มาขับเจ้า P410 แล้วนะครับ นี่ โอ้โห สวยจริงๆ อ๋อพี่เขาถอยออกไปทางฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเราเดินตามไป นะครับ วันนี้เรามีโหมดเดินตามรถด้วยครับโอ้โห สวยจริงๆ นะครับ สีสัน สดใสมากๆ ไปแล้วครับครับเดินทางโดยปลอดภัยครับ นะครับ ยังไงก็ฝากเจ้า P410 เจ้า Scania สีสันสดใสไว้อีกหนึ่งคันนะครับผมครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ จะได้มารีวิวรถสวยๆนะครับครับวันนี้สวัสดีครับ